อัปเดตความเคลื่อนไหวน้องลิซ่ากลับไทยแบบมาเร็วเคลมเร็วมากจริงๆเลยนะคะ คือมาฉลองวันเกิดกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆเสร็จแล้วเนี่ยก็บินกลับไปเลยทีเดียว เมื่อคืนนี้เนี่ยมีบลิงไทยค่ะไปส่งน้องลิซ่าที่สนามบินด้วยเหมือนกัน เรียกว่าหูไวตาไวกันมากจริงๆเลยนะคะ แต่ขณะที่น้องลิซ่าเดินเนี่ยเราก็ลุ้นไปด้วยเหมือนกันเลยนะคะ แอบเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าเชือกรองเท้าของเธอมันยาวมากๆเนาะ ก็กลัวว่าน้องจะเดินสะดุดนะคะ แล้วก็น้องลิซ่าเธอน่ารักมากจริงๆค่ะ ใส่เสื้อลายดอกแต่ว่าดูเท่จริงๆเลยเนาะ สวมหมวกแก๊ปนะคะ สีเหลืองค่ะ สีที่เธอชอบด้วย ซึ่งก็มาไทยคราวนี้เหมือนว่าจะมากันกับพี่ manager แค่สองคนเองนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่าก็มีเพื่อนๆ แล้วก็คุณก้อยเป็นบอดี้การ์ดให้ ทุกๆคนก็ตามดูแลน้องเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนเพื่อนๆก็เห็นคุณปอเช่ค่ะ ก็มีการมาอัปเดตว่า Happy Birthday ให้กับน้องลิซ่าด้วยภาพภาพนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่ลิลลี่ไปตามถามนะ คุณพ่อ JC babin ว่าโอ้ไม่เห็นอวยพรวันเกิดให้กับน้องลิซ่าเลย อวยพรวันเกิดให้แล้วหรือยังอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าก็ไม่เห็นโพสต์ตรงใน ไอ จี ของเขาใช่ไหมก็คุณพ่อ JC babin ค่ะ เขาก็น่ารักนะ มีการมาตอบด้วยนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการส่งคำอวยพรค่ะ แบบส่วนตัวไปให้กับน้องลิซ่าแล้วนั่นเองค่ะ คุณผู้ชม แหมแน่นอนอยู่แล้วนะ เป็นลูกสาวสุดที่รักนะ เขาก็เลยมีการส่งกันแบบส่วนตัวนั่นเอง แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ ก็เห็นคุณพ่อ JC babin นะคะ มีการถ่ายรูปคู่กันกับคุณเฟเดริกอาร์โนด้วยเหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า Bulgari กับ แท็กฮอยเออร์เนี่ยเขาจะมีการจับมือทำโปรเจกต์อะไรด้วยกันหรือเปล่า แต่เห็นสองท่านนี้ค่ะ มีการถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้บริหารค่ะที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องลิซ่ามากๆ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยเก็บตกนะคะบรรยากาศการฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่าที่เม็กซิโกนะคะ กับที่สิงคโปร์ค่ะ มีป้ายฉลองวันเกิดเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่นะ เม็กซิโกก็จัดแบบว่าเป็นป้ายใหญ่ๆบน เซเว่นอีเลฟเว่น กันเลยทีเดียว ส่วนที่สิงคโปร์ค่ะก็มาแบบเป็นนิทรรศการนะคะ ให้ผู้คนค่ะได้เข้าไปชมงานได้ด้วยนะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารนะมาฝากค่ะ น้องลิซ่าบินกลับจากไทยไปเกาหลีแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า